สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปสำหรับเดือนกุมภาพันธ์กัน ในเรื่องการงานนะคะ ที่ผ่านมาคุณเจอกับอุปสรรคความยากลำบากในการทำงานร่วมกันกับคนอื่นเนาะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานราชการหรือว่าบริษัทที่มีความอาวุโสเป็นเหมือนวัฒนธรรมองค์กรน่ะ ที่คุณจะได้ไปเจอกับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน หรือว่าลูกค้าที่ไม่ค่อยดี ดีลด้วยยากนะคะ เป็นคนที่มีความคิดความอ่านต่างกันจากเราแบบสิ้นเชิงเลย เขาคิดว่าตัวเองอาบน้ำร้อนมาก่อน เขารู้ดีที่สุดในทุกๆเรื่อง เขาเลยไม่ฟังคำเตือนของเราอะ เป็นคนประเภทที่แบบทำงานเช้าชามเย็นชาม ไม่ได้โฟกัสไปกับคุณภาพของเนื้องาน แต่ที่ก้าวหน้าได้เป็นเพราะว่ารู้จักการเข้าหาผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีอำนาจ เลยกลายเป็นว่า มันทำให้งานที่มันควรที่จะง่ายอ่ะ มันกลายเป็นงานที่ยากขึ้นมานะคะ สิ่งที่ถูกก็กลายเป็นสิ่งที่ผิด สิ่งที่ผิดกลายเป็นสิ่งที่ถูก ต้องระวังตัวให้มากๆนะว่าตัวของเราเองเนี่ยอาจจะถูกลงโทษจากการทำในสิ่งที่ถูก แต่ดันไปขัดใจขัดขาเพื่อนร่วมงาน หรือว่าหัวหน้างานแบบเนี้ยเข้านะคะ แถมคุณยังต้องไปแบกภาระหน้าที่ของคนอื่น ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ย ก็มีงานที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่อาจจะด้วยเพราะสถานการณ์ปัจจุบันที่บริษัทหรือว่าที่ทำงานที่คุณทำอยู่เนี่ย มีการลดจำนวนคนลง ทำให้ตัวของคุณนะคะ ต้องมีการทำงานมากขึ้น งานที่ต้องไปทำก็เป็นงานที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน หรือว่าไม่ถนัดเลยอะ เลยทำให้ตัวของคุณน่ะรู้สึกเหนื่อยทั้งกายแล้วก็ใจ เพราะว่า ไม่มีใครที่สามารถช่วยคุณได้นะคะ คุณรู้สึกท้อนะ รู้สึกท้อแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้สิ่งที่เจออะมันจบลงเร็วๆ ในบางคนนะคะ ก็เจอกับสถานการณ์ที่โดนให้ออกจากงานกระทันหัน แล้วยังหางานใหม่ไม่ได้ ก็ทำให้รู้สึกเคว้งคว้างมากๆ อยากให้ระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของ mental health นะ ปัญหาสุขภาพจิตของตัวเอง ตรงนี้ต้องระวังให้มากๆเลย พยายามปล่อยวางนะคะ สิ่งที่เราแบกเอาไว้ มันไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องคาดหวังให้ทุกสิ่งออกมาดีที่สุด ขอแค่ คุณเนี่ยพยายามโฟกัสกับปัจจุบัน appreciate สิ่งที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็หัดมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะ ข่าวดีนะคะ ก็คือในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีการจบลงของสถานการณ์บางอย่างที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ สถานการณ์น่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการโฟลว์ที่ดีมากเลยนะ ทุกๆอย่างรอบๆตัวคุณเนี่ยมันจะดูหมุนไปอย่างรวดเร็ว จนคุณเองก็รู้สึกว่า อุ๊ย มันได้ดังใจละ มันเริ่มดีขึ้นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้เลยนะคะ มันจะมีผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาให้การช่วยเหลือคุณ อะไรที่ติดขัดก็จะได้รับคำแนะนำนะคะ คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถ แสดง skill ของตัวเองออกมา มีโอกาสที่จะได้เติบโต เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆก็ได้ ก็อย่างเช่น ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะที่น่าสนใจมากๆ มีการเปลี่ยนหัวหน้างานก็ได้นะ หรือว่าเราเนี่ยต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ คนที่เคยเป็นอุปสรรคของเราจะหายไปนะคะ จะทำให้ถูกหายไปเลยอะ ส่วนตอนนี้นะคะ คนที่กำลังอยากที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานใหม่ หรือว่าสมัครงานแล้ว แล้วกำลังรอการติดต่ออยู่ ก็จะมีข่าวดีเข้ามานะ เป็นการติดต่อกลับมานะคะ เรียกให้เราไปสัมภาษณ์งานก็ได้ หรือจะเป็นตัว offer งานเข้ามาเลยก็ได้เหมือนกัน ถ้าได้ไปที่ใหม่นะคะ ที่ทำงานตรงนี้จะทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้นมากๆเลยนะ รวมถึงสามารถเจริญเติบโตได้ในสายอาชีพได้อีกไกล เพราะว่าเราได้รับ support ได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่แบบที่เราควรที่จะได้รับนะคะ แล้วก็ใครที่อยากที่จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย มีโอกาสสูงเลยนะที่จะได้ไป โดยรวมแล้วนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น มีความรู้สึกว่าอยากที่จะผลักดันตัวเองไปให้ไกลกว่าที่เรายืนอยู่ณปัจจุบัน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีทางด้านการเงินเข้ามาให้ได้ชื่นใจกันนะ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ โดยอาจจะเป็นเงินที่ได้รับจากบรรพบุรุษ เป็นเงินก้อนมรดกนะคะ ตกทอดมา หรือว่าอาจจะเป็นทรัพย์สินที่เป็นแบบโซลิดอะนะคะ มาจากใครก็ได้ในครอบครัวอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าตอนนี้นะคะ คุณกำลังพยายามติดต่อแบงค์เนาะ เพื่อขอกู้เงิน หรือว่าทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างมันจะเป็นไปแบบราบรื่นมากๆ รวดเร็วทันใจนะคะ อะไรที่คุณคิดว่าไม่ได้ มันก็จะได้เหมือนมีปาฏิหาริย์มาช่วยเลย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดตอนนี้นะคะ มีความสุขกับชีวิตนะ คือคุณมี อิสระได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ enjoy กับการใช้เวลาร่วมกันกับคนที่เรารัก เช่นคนในครอบครัวเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยกำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะ คุณจะได้เจอกับคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษสำหรับเขานะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถเป็นคนที่คนรอบข้างเพื่อนของคุณนะคะ หรือว่าครอบครัวของคุณเนี่ยได้มีการแนะนำให้ได้รู้จักกัน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่จะได้รู้จักกันจากการทำงานก็ได้ เขาคนนี้นะคะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร หรือว่าอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีน ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะ ถ้าสมมติว่าเป็นชาวธาตุดินเนี่ย ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน การวางแผนชีวิต เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูง ใจดี อบอุ่น เป็นคนดีที่เรารู้สึกว่าโชคดีจังเลยอะที่เข้ามาในชีวิตของเรา มีความ artistic สูงนะคะ ชอบศิลปะ sensitive ง่าย มีเสน่ห์ใครเห็นใครก็ชอบ เขารู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีดีตรงไหน และจะทำยังไงให้คนอื่นชอบเขา มี taste ดีนะคะ ชอบการแต่งตัวทุกอย่างต้องเนี้ยบสำหรับเขาใช้ของดีราคาแพงอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีฐานะดีไม่ลำบากนะคะ แล้วก็เป็นออกแนวแบบทุกอย่างต้องตรงไปตามที่เขาต้องการเท่านั้น เป็นเหมือน control freak อะนะคะทำให้หงุดหงิดง่ายนะ ถ้าสมมติว่า เขาเนี่ยไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ชอบตามใจตัวเองนะ ใช้หัวใจความรู้สึกในการตัดสินใจนะคะทำในสิ่งที่บางทีเนี่ยใจมันเรียกร้อง แต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องตามหลักตรรกะนะคะ จนมักจะกลับมาเสียใจกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวเองอยู่บ่อยๆ ในเรื่องของความรักนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่โรแมนติกมากเลยนะ รักใครทุ่มให้หมดทุกอย่างเลย พร้อมที่จะมองข้ามข้อแย่ข้อเสียของคนที่เขาชอบ ถ้าได้รู้จักกันแล้วเนี่ยจะรู้ดีว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง overprotective นะคะ ชอบที่จะปกป้องคนที่เขารักจนบางทีอ่ะมันก็ออกแนวแบบเกินสเกลอ่ะมันมากเกินไปนะคะ จนทำให้ตัวของคนที่เขารักคนที่เขาปกป้องอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดได้นะ คนคนนี้เป็นคนที่สู้สุดใจเลยนะ เพื่อให้ได้ความรักความสนใจจากคนที่เขาชอบมา มีความอดทนสูงแหละ ถ้าสมมติว่าจะต้องต่อสู้อะไรก็แล้วแต่ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ขอแค่คุณส่งสัญญาณให้เขาได้รับรู้ว่าเฮ้ยเราก็รู้สึกเหมือนกันนะ ชอบมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พร้อมที่จะทำให้คุณเห็นนะ ว่าเขาจริงใจกับคุณมากแค่ไหน และอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะสานต่อความสัมพันธ์กันต่อไปในอนาคต เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนน่ะ มันมีความพร้อมที่จะเพิ่มระดับนะ เพราะต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็รู้สึกคลิกแล้วก็อินไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากจนพร้อมที่จะ commit แบบจริงจังกันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ ที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักค่อนข้างมีความตึงเครียดนะ จากการไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่ได้มีการคุยกันเพื่อคลี่คลายปัญหา ต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะคิดว่าโอเคเดี๋ยววันเวลาเดี๋ยวมันก็ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเอง มันเลยกลายเป็นว่าคุณน่ะมีการซุกปัญหาไว้ใต้พรม หลายคนนะคะ เจอกับปัญหาครอบครัวของอีกฝั่งที่ เข้ามามีอิทธิพลมากเลยในเรื่องของการเงิน ทำให้คุณและคนรักต้องมานั่งทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ ถึงจะมีการให้อภัยในสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็เถอะ แต่ความรู้สึกที่มันเสียไปมันต้องใช้เวลานะ ในการที่จะสร้างกลับคืนมา และตัวของคุณเองก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขรู้สึกไม่เหมือนเดิมกับคนรักนะคะ ในบางเคสเนี่ยมันมีปัญหารักสามเศร้าเกิดขึ้นนะ มีความดราม่ามากๆเลย เพราะว่าคนรักไปเอาบุคคลที่3เนี่ยเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ เป็นการหักหลังการแทงข้างหลังที่เจ็บปวดที่สุด จากคนที่เราทั้งรักแล้วก็ไว้ใจ สิ่งที่เรามองเห็นจากไพ่นะคะ มันมีการโต้เถียงการทะเลาะกัน ระหว่างคุณกับบุคคลที่3 อาจจะต่อหน้าก็ได้ หรืออาจจะผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆก็ได้นะคะ แล้วปัญหามันยืดเยื้อ เพราะคนกลางไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเลือกใคร เขาพยายามจะจับปลาสองมือ แต่ตัวของคุณน่ะ เหมือนพร้อมแล้วนะ ที่จะเดินออกมาจากความวุ่นวายพวกนี้ เพราะถือว่าในตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทำทุกอย่างแบบเต็มที่ที่สุดแล้ว แต่ก็ดันมีผู้ใหญ่ที่เคารพนะคะ ที่ทั้งคุณและเขาอะเคารพอะมาร้องขอหรือว่าห้ามไม่ให้เดินออกไป ห้ามไม่ให้เดินออกไปนะคะ เพราะมันมีเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วยังตกลงกันไม่ได้อะอยากให้ระวังความเชื่อใจนะคะ บางทีเราฟังได้ แต่การตัดสินใจต้องเป็นของเรา เราไม่รู้หรอกว่าลับหลังเราอะเขาไปพูดอะไรกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองมองทุกอย่างให้มีสติ แล้วลองมองให้มันกว้างที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เราอะไม่อยากให้คุณต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้า อาจจะเป็นปัญหาปกติเนี่ยแหละ ความคาดหวังที่มีมากเกินไปในตัวคนรักอะจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของคุณเองต้องมานั่งผิดหวังเสียใจทีหลัง อยากให้คุณนะคะ รักตัวเองมากพอที่จะตัดสินใจได้เนาะ ว่าโอเค ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์อะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแล้ว มันก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินออกมานะคะ อย่าทนอยู่เพียงเพราะว่าคุณคิดว่า เนี่ยอายุเท่านี้ละ ถ้าเดินออกไปอะก็คงแบบแย่ก็คงไม่มีใครเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ อะไรถ้าสมมติว่ามันไม่ดีกับใจของเราอะต่อให้ทนอยู่อะคุณก็ไม่มีความสุขขึ้นมาหรอก บางทีการอยู่เป็นโสดอะมันอาจจะมีความสุขมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องมานั่งทนกับอะไรก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเราหรือเปล่า สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกเลย Soul Cage นะคะ คนที่เข้ามาเป็นคนที่ปลดปล่อยคุณจากกรงที่คุณได้ขังตัวเองเอาไว้ เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณมองเห็นด้านดีๆของตัวเอง และมองเห็นด้านดีๆของความรักนะคะ คุณได้เห็นสัญญาณหรือว่าความหวัง ในการที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะ Finances and Careers เรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ทำให้คุณได้เจอกับความรัก คุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆจากอาชีพของเราที่อาจจะนำพาให้คุณเนี่ยต้องไปร่วมงานหรือว่าติดต่อกันกับคนคนนี้ Heart to heart conversation นะคะ คุณจะได้มีการคุยกันอย่างเปิดใจกับคนที่เข้ามา เขาแสดงออกถึงความจริงใจกับคุณ โดยไม่มีปิดบัง ไม่มีความลับอะไรต่อกัน ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกได้ว่าเราสามารถที่จะเชื่อใจไว้ใจคนคนนี้ได้นะคะ การคุยกับเขาเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีความเข้าใจในตัวคุณ เขาไม่ judge คุณอะจากสิ่งที่คุณพูด ต่อให้มันจะดูแบบ เอ๊ะ แปลกๆแค่ไหน หรือว่ามันจะดูไร้สาระแค่ไหน แต่เขาไม่มานั่ง judge คุณเลยอะคนคนนี้ Pay attention to the red flags นะคะ เอาจริงๆ คนคนนี้เป็นคนที่ระวังตัวเองมากๆเลยนะ เขากลัวมากเลยว่าคนที่เข้ามาหาเขาอะจะเข้าไปหาเขาเพราะว่าเรื่องเงินทองหรือว่าเรื่องผลประโยชน์ที่เขาจะสามารถให้ได้ มันเลยทำให้เขาอะไม่ค่อยได้เปิดใจให้กับใคร แต่ว่าพอมาเจอกับคุณน่ะ มันกลับกลายเป็นว่าเขาไม่มีกำแพงเลยอะไม่ได้มีการตั้งการ์ดอะไรกับคุณ เพราะคุณน่ะแสดงออกถึงความจริงใจว่าคุณชอบเขาอะคุณคบกับเขาเพราะนิสัยใจคอของเขา เพราะตัวตนที่แท้จริงของเขาไม่ใช่ว่าเขามีเท่าไหร่ในบัญชีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะไพ่ใบแรกเลย Lemuria Returns นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีคนอื่น เช่น ครอบครัวหรือว่าบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง ในเคสของคนที่เป็นรักสามเศร้า อยากให้ลองไปเช็คดูให้ดีก่อนเนาะว่าตอนนี้บุคคลที่3เนี่ยกำลังท้องอยู่ไหม เพราะว่าจากไพ่แล้วมันมีโอกาสสูงนะว่าตอนนี้อาจจะมีการวางแผนการตั้งครรภ์หรือว่าอาจจะท้องแล้วนะคะ Express your love ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ถ้าสมมติความรู้สึกที่คุณมีต่อเขามันยังเหมือนเดิม ยังมีความรักให้เขาเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย อยากให้คุณเนี่ยแสดงออกถึงความรักที่คุณมีต่อเขาให้ชัดเจนมากขึ้น ให้เขาได้รับรู้ว่าคุณยังรักเขา ยังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เพราะบางทีที่ทะเลาะกันก็เป็นเพราะว่าความน้อยใจ ความระแวงว่าคนรักเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม True love นะคะ ความรักที่แท้จริงมันไม่ใช่ความรักที่มีความสุขด้วยกันเท่านั้นเนาะ แต่ว่ามันเป็นความรักที่ต่อให้เจอปัญหา ต่อให้คนรักจะทำผิดพลาดไป แต่เราก็ยังรักเขา ยังให้อภัยเขา และยังคิดอยากที่จะจับมือกับเขาอยู่อย่างเงี้ย ไม่เปลี่ยนไป Attraction เรารู้สึกว่า มันยังมีแรงดึงดูดระหว่างคุณกับคนรักอยู่มากๆเลยนะ มีความรักที่ยังเชื่อมคุณสองคนเอาไว้ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณกับเขาอะยังมีการนึกถึงกันและกันอยู่เสมอ ในบางคนเนี่ย คือต่อให้ทะเลาะกันแทบเป็นแทบตาย แต่เวลาที่มีปัญหาหรือว่าป่วยนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ คุณทั้งสองคนน่ะก็ยังเป็นคนแรกที่เข้าไปถึงตัวกันและกันอยู่ตลอดเลยอะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการพยากรณ์ก็ไม่มีอะไรที่มันเต็ม 100% นะคะ อย่างมากสุดก็ 70-80% เนาะหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังแบบชิลๆฟังแบบสนุกๆกันดีกว่า อย่าฟังแล้วเก็บไปเป็น เรื่องที่แบบเครียดอะไรอย่างนี้เนาะฝากกดไลค์แชร์ subscribe channel bobbi's tarot ด้วยเจอกันคลิปต่อไปค่ะ